สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ 13:35 น.ถึง 14 น.สำหรับวันนี้ดิฉันสุภาภัทร อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสงค่ะ อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ หากท่านสนใจก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0898121038 0898121038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 024499484 024499484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube ได้อีกนะคะ โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิการมณี ก็จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมายให้ท่านได้เลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาภัทร อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ 0818486363 สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่องตามรอยพุทธประวัติ เป็นครั้งที่ 16 แล้วนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฆราวาสคนแรกที่เป็นพระอรหันต์นะคะ หลังจากพระพุทธเจ้าเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์แล้ว ก็ยังคงประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นป่าที่อยู่ชานเมืองพาราณสีนะคะ และเมื่อมาถึงเมืองนี้แล้ว เราก็ควรจะรู้จักไว้สักนิดนึง เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองสำคัญที่พระพุทธเจ้าท่านเสด็จมาประทับหลายหลายครั้งนะคะ เมืองพาราณสีเนี่ยนะคะก็เป็นเมืองที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาพระพุทธเจ้าอยู่เป็นอันมาก กล่าวกันว่า พราหมณ์ทั้งหลายในเมืองนี้นับถือพระโคตมะยิ่งกว่าเทวดานะคะ เมื่อจะทำการใดๆก็ตามก็จะบูชาพระโคตมะก่อนแล้วจึงบูชาพระอิศวรหรือพระนารายณ์นะคะ พาราณสีเนี่ยเป็นเมืองหลวงของแคว้นกาสีนะคะ ซึ่งคำว่ากาสีนะคะหมายถึงผ้ากาสีและเครื่องหอมแก่นจันทร์ที่มีชื่อเสียงมาก ที่มาของชื่อพาราณสีนั้นก็ว่าด้วย เป็นเมืองที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำคงคา ระหว่างปากน้ำพารณะหรือวารณะนะคะกับปากน้ำที่ชื่อว่าอาสีนะคะซึ่งไหลออกมาทางแม่น้ำคงคาทางเหนือแล้วก็ทางใต้ของเมือง จึงได้เอาชื่อของแม่น้ำทั้งสองมารวมกัน รวมเป็นชื่อเมืองว่าพาราณสีนะคะก็คือ ปากน้ำพารณะกับปากน้ำอาสีก็กลายเป็นชื่อเมืองว่าพาราณสีนะคะหรือว่าบางทีก็เรียกว่าวาราณสีนะคะ ปัจจุบันนี้เมืองพาราณสีก็มีฐานะเป็นจังหวัดหรือเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของรัฐอุตตรประเทศ มีเมืองหลวงชื่อลักเนานะคะ ในสมัยก่อนพุทธกาล เมืองพาราณสี เป็นศูนย์กลางการค้าและก็อุตสาหกรรมฉะนั้นก็เลยมีเศรษฐีมากแม้ในสมัยพุทธกาลเศรษฐีก็ไม่ได้ลดน้อยลง ก็ในสมัยที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาดังกล่าวข้างต้น มีเศรษฐีมหาศาลผู้หนึ่งร่ำรวยมากถึงกับปลูกเรือน3ฤดูให้ลูกชายอยู่ตามฤดูกาล แล้วก็มีสาวงามแวดล้อมมีดนตรีขับกล่อม มีความเป็นอยู่อย่างสุขสำราญหาที่เปรียบไม่ได้ ในหนังสือพุทธประวัติทั่วๆไป ไม่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามของเศรษฐีและภรรยาเศรษฐี บอกแต่ชื่อลูกชายว่าชื่อยสะ หรือยสะสกุลบุตร ครั้นตรวจสอบจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ของพระพรหมคุณาภรณ์ ท่านปอ.ประยุตโตจึงได้ทราบว่า นางสุชาดามีบุตรชื่อยสะ และในหนังสือปฐมสมโพธิพระนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชสาปุสเทวะ ก็ออกชื่อนางสุชาดาเสนิยธิดา ซึ่งหมายความว่าคำว่าเสนิยธิดาหมายความว่าเป็นธิดาแห่งเสนกุมพมพี นายใหญ่แห่งบ้านเสนานิคม แล้วก็บอกว่านางได้เป็นเอตทัคคะทางด้านถึงสรณะเป็นอุบาสิกาก่อนผู้อื่นนะคะ พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญว่าผู้ที่ถวายอาหารในวันตรัสรู้ได้อานิสงส์มาก ก็นางสุชาดาผู้นี้ล่ะค่ะเป็นคนถวายข้าวปายาตในวันตรัสรู้ จึงเป็นคนเดียวกับนางสุชาดาแม่ของยสกุลบุตร หนังสือพุทธประวัติบกพร่องในเรื่องของกาลเวลา จึงทำให้เรื่องเชื่อมต่อกันได้ยาก บางเรื่องก็ขาดหายไป สรุปว่าตามเวลาดังกล่าวยสกุลบุตรก็โตเป็นหนุ่มมีภรรยาแล้ว และถึงแม้ว่าชีวิตความเป็นอยู่จะสะดวกสบายตามแบบเศรษฐีสักเพียงใด แต่ความรู้สึกลึกๆกลับไม่เป็นสุข เพราะฉะนั้นค่ำคืนของคืนวันหนึ่งนะคะยสกุลบุตรได้เข้านอนแต่หัวค่ำแล้วหลับไป ส่วนพวกบริวารหลับภายหลัง ประทีปโคมไฟจุดสว่างอย่างไร้ประโยชน์ โดยไม่มีใครสนใจที่จะดับ ต่างก็พากันหลับไหลไร้สติมีอาการพิกลต่างๆ บางนางก็มีพิณตกอยู่ที่รักแร้ บางนางก็มีตะโพนวางอยู่ข้างคอ บางนางก็มีเปิงมางตกอยู่ที่อก บางนางก็สยายผม บางนางก็อ้าปากน้ำลายไหล บางนางก็บ่นละเมอเพ้อพกไปไม่เป็นภาษานะคะ ครั้นตกดึก ยสกุลบุตรก็ตื่นขึ้นก็ได้เห็นอาการของนางทั้งหลายดังกล่าว ก็บังเกิดความไงคะ สลดจิต คิดเบื่อหน่ายในความเป็นอยู่ ก็ออกอุทานว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ เมื่อบังเกิดความรู้สึกเช่นนั้นแล้วก็มิอาจที่จะนอนต่อไปได้นะคะ จึงลุกขึ้นจากที่นอน สวมรองเท้าทองเดินลงจากเรือน หวังจะหาที่สงบระงับความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกวุ่นวายใจ ขณะนั้นเป็นเวลาใกล้รุ่งแล้ว ประตูเมืองเปิด ยสกุลบุตรจึงเดินออกจากเมืองตรงไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นสถานที่สงบ วิเวก ตลอดทางที่เดินไปก็บ่นแต่ว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ตามปกติแล้ว พระพุทธเจ้าจะเสด็จจงกรมในที่แจ้งอยู่เป็นประจำ เมื่อยสกุลบุตรเดินบ่นผ่านมา จึงทรงได้ยินถ้อยคำดังกล่าว ก็ได้ทรงพระดำเนินมาที่ยสกุลบุตรแล้วตรัสว่า ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง ท่านมาที่นี่เถิด เราจักแสดงธรรมให้แก่ท่าน ด้วยพระสุรเสียงที่แจ่มใสมีกังวานไพเราะของพระพุทธองค์ ที่ตรัสในสิ่งที่ตนกำลังรำพึงรำพันอยู่ ทำให้ยสกุลบุตรหยุดเดิน เมื่อมองเห็นผู้พูดจึงถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ ประนมมือนมัสการ นั่งลงณที่อันสมควร กล่าวโดยสรุป พระศาสดาตรัสเทศนาอนุปุพพิกถา กล่าวคือธรรมเบื้องต้นบรรยายถึงคุณของการให้ทาน การรักษาศีล การเสวยสุขเนื่องจากการกระทำความดี แล้วก็โทษของกามคุณ และคุณความดีของการหลีกตัวออกจากกามคุณ พระธรรมเทศนาดังกล่าว เป็นการฟอกอัธยาศัยของผู้ที่ไม่เคยทราบคำสอนมาก่อน เมื่อมีพื้นความรู้ทางธรรมแล้ว ก็ทรงแสดงอริยสัจคือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ยสกุลบุตรก็ได้เห็นธรรมพิเศษ ขณะที่นั่งฟังอยู่นั้น ความวุ่นวายในใจก็หมดไป ขณะที่ยสกุลบุตรนั่งฟังพระธรรมเทศนาอยู่ บิดาซึ่งทราบว่าบุตรชายหายไปจากบ้านก็ออกตามหา แล้วก็ได้มาพบพระพุทธองค์ ก็ได้ทรงเทศนาอนุปุพพิกถา และอริยสัจสี่โปรดท่านเศรษฐีเช่นเดียวกับที่เทศนาโปรดยสกุลบุตร ท่านเศรษฐีก็ได้ดวงตาเห็นธรรม แสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ท่านเศรษฐีจึงเป็นอุบาสกที่ถึงพระรัตนตรัยเป็นคนแรกนะคะ ในขณะที่พระศาสดาเทศนาโปรดท่านเศรษฐีนั้น ยสกุลบุตรก็ฟังพระธรรมเทศนาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์องค์แรก ทั้งที่อยู่ในเพศคฤหัสถ์นะคะ ก็คือยังไม่ทันได้บวช แต่ท่านเศรษฐีไม่ทราบจึงกล่าวว่า พ่อยสะ มารดาของเจ้าเศร้าโศกพิไรรำพันถึงอยู่ เจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาของเจ้าเถิด ยสกุลบุตรแลดูพระศาสดา พระองค์จึงตรัสบอกกับท่านเศรษฐีว่า บัดนี้ ยสะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่อาจกลับไปครองชีวิตแบบฆราวาสได้อีก ท่านเศรษฐีเมื่อทราบเช่นนั้นแล้วก็มีความปิติ กราบทูลว่า เป็นลาภอันประเสริฐของพระยสะ ขอให้รุ่งเรืองอยู่ในอนาคาริยวินัยนะคะ ซึ่งหมายถึงวินัยของบรรพชิตที่มีศีลเป็นเครื่องทำให้บริสุทธิ์ แล้วก็กราบทูลอาราธนาพระศาสดากับพระยสะให้ไปรับอาหารบิณฑบาตที่เรือนของตนในเช้าวันนั้น เมื่อทรงรับแล้วท่านเศรษฐีก็กลับไปตระเตรียมอาหาร เมื่อเศรษฐีกลับไปแล้วยสกุลบุตรก็ได้กราบทูลขออุปสมบท และด้วยเหตุที่ยสกุลบุตรบรรลุพระอรหันต์แล้ว จึงตรัสเพียงพระวาจาสั้นๆว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด ตามหนังสือพระปฐมสมโพธิกถาก็กล่าวโดยสรุปหลังจากอุปสมบทแล้วว่า สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคเจ้า ก็ทรงซึ่งจีวรและบาตร มีพระยสเถระเป็นปัจฉาสมณะ แปลว่าพระตามหลังนะคะ ก็เสด็จพระพุทธดำเนินมาสู่เคหสถานแห่งมหาเศรษฐี ทรงนิสีธนาแปลว่านั่งนะคะ เหนือบวรปัญญัตตอาสน์ ฝ่ายมารดาแลปุราณทุติยิกาแห่งพระยสะก็มาถวายอภิวาทแล้วก็นั่งในที่ควร สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคเจ้า จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสเทศนาอนุบุพพิกถา และพระจตุราริยสัจธรรมโปรด นางทั้งสองก็ได้บรรลุพระโสดา ตั้งอยู่ในพระไตรสรณคมเป็นปฐมอุบาสิกาปรากฏในโลก แล้วชนทั้งสามคือบิดา มารดา และภริยาแห่งพระยสะ ก็ถวายอังคาสพระบรมครูและพระยสเถระ ด้วยพระภัตตาหาร และขาธนียะโภชนียะอันปณีต เมื่อเสร็จแห่งภัตกิจแล้ว ก็โปรดประทานพระธรรมกถายังบิดา มารดา และภริยาแห่งพระยสะให้ชื่นชมสมนัตในพระสัทธรรมแล้ว ก็อุทธากาละจากอาจกลับสู่พระอาวาสในมฤคทายวันนะคะ ในปัจจุบันนี้ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันแห่งนี้ก็มีวัดไทยที่พระครูประกาศสมาธิคุณ คือท่านสังเวียนญาณเสวี อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นประธานในการสร้าง โดยบอกบุญจากคนไทยก็ไปซื้อที่ดินในเมืองพาราณสีได้ 32 ไร่นะคะ โดยมีมูลนิธิป่า มฤคทายวันมหาวิหารเป็นฝ่ายควบคุมดำเนินการ มูลนิธินี้ก็มีสำนักงานอยู่ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพนะคะ ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2511 จนถึงวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2525 ก็ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ วัดนี้จึงมีชื่อว่าวัดมฤคทายวันมหาวิหาร หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดไทยสารนาถนะคะ ท่านที่เคยไปอินเดียแล้วก็คงจะได้เคยไปแวะเวียนที่วัดไทยสารนาถกันแล้วนะคะ เอาละค่ะ การที่ได้พระยสะเข้ามาเป็นพระสาวก ถือว่าเป็นการได้กองกำลังสำคัญของพระศาสนานะคะ เพราะว่าพระยสะที่ได้มาเนี่ยเป็นบุตรของมหาเศรษฐี ก็เลยมีบุตรเศรษฐีอื่นๆที่เป็นเพื่อนนะคะ กล่าวเฉพาะบุตรเศรษฐีในเมืองพาราณสีเนี่ยก็มีที่สำคัญสำคัญอยู่4คนนะคะ มีชื่อว่าวิมล สุภาหุ ปุณณชิ แล้วก็ควัมปติ ทั้ง4คนเนี่ยถือเป็นสหายสำคัญนะคะ เมื่อทั้ง4สหายได้ทราบว่าพระยสะออกอุปสมบท ก็พากันมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระยสะก็นำสหายทั้ง4ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลขอประทาน พุทโธวาท พระพุทธองค์ได้ตรัสพระสัทธรรมเทศนาโปรด ปรากฏว่าสหายทั้งสี่เป็นคนดี มีนิสัยเช่นเดียวกันกับพระยสะ เมื่อได้ฟังพระเทศนาแล้ว ก็บรรลุพระโสดาปัตติผล แล้วก็โปรดประทานอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุ หลังจากดำรัสโอวาทานุศาสตร์แล้ว ทั้งสี่องค์ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะคะ นั่นเป็นเพียงสหายที่เป็นบุตรเศรษฐีในเมืองพาราณสีนะคะ พระยสะเนี่ยยังมีสหายที่เป็นคนบ้านนอกในชนบทอีก50 คนนะคะ พวกนี้พอได้ทราบข่าวก็ไม่รอช้าก็พากันมาถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น พระยสะก็เล่าให้ฟังแล้วก็พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า นะคะ เพื่อนๆต่างก็มีศรัทธาเช่นเดียวกันกับสหายคนอื่นๆก็บอกว่า ขออุปสมบทด้วย พระพุทธองค์ก็โปรดประทานอุปสมบทด้วยวิธีที่เรียกว่าเอหิภิกขุนะคะ ต่อเมื่อได้ฟังพระสัทธรรมเทศนาแล้ว สหายทั้ง50คนนั้นก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทุกคนเลยนะคะ ก็นับเป็นเรื่องมหัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่ง หลังจากตรัสรู้ได้เพียง2 เดือน พระพุทธองค์ก็ทรงได้พระอรหันต์เพิ่มขึ้นอีก รวมถึง60 องค์หรือ60 รูปนะคะ ก็คือ ท่านแรกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ 2 พระวัปปะ 3 พระภัททิยะ 4 พระมหานามะ นะคะ 5 พระอัสสชิ 6 พระยสะ 7 พระวิมลนะคะที่เป็นเพื่อน 8 พระสุภาหุ 9 พระปุณณชิ 10 พระควัมปตินะคะ ก็นี่เป็นรายชื่อพระอรหันต์10 รูปแรกนะคะสำหรับองค์ที่ชื่อพระมหานามะที่อยู่ในกลุ่มปัญจวัคคีย์เนี่ยนะคะ ท่านองค์นี้นะคะเป็นบุตรของพราหมณ์นะคะเป็นพราหมณ์คนใดคนหนึ่งในจำนวนที่ ได้รับเชิญเข้าไปทำนายลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะตอนที่แรกที่ประสูติออกมา แล้วก็พราหมณ์ผู้นั้นก็ได้แจ้งแก่พระมหานามะผู้เป็นบุตรคือว่าตัวบิดาค่ะก็บอกกับพระมหานามะผู้เป็นบุตรให้ทราบว่า พระสิทธัตถะจะได้ตรัสรู้นะคะต่อมาพระมหานามะเนี่ยพอได้ทราบว่าพระสิทธัตถะออกเสด็จออกบรรพชานะคะ พระมหานามะองค์นี้แหละค่ะ พร้อมด้วยพราหมณ์ทั้งสี่ซึ่งมีโกณฑัญญะเป็นหัวหน้าก็ได้ตามไปเป็น อุปถากนะคะก็เป็นผู้ดูแลพระพุทธองค์ พออยู่ๆมาเนี่ยขั้นต่อมาเห็นพระพุทธองค์เลิกบำเพ็ญทุกขกริยานะคะพวกเขากลุ่มปัญจวัคคีย์ก็ได้ หลีกหนีไปอยู่ที่ป่าแห่งนี้ค่ะอิสิปตนมฤคทายวันนะคะ ครั้นพระพุทธองค์เสด็จไปโปรด พวกเขาก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ดังได้กล่าวมาแล้วนะคะ ท่านมหานามเถระเนี่ยก็เป็นหนึ่งในมหาสาวก 60 องค์ ที่เป็นกำลังช่วยพระบรมศาสดาประกาศศาสนา ท่านดำรงชนมายุสังขารอยู่สมควรแก่การกำหนดก็ปรินิพพานนะคะ ก็สรุปแล้วก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอีกรวมทั้งหมด 60 องค์นะคะ นอกจาก 10 องค์แรกแล้วก็ บวกกับ สหายตามชนบทของพระยสะอีก 50 องค์ก็เป็น 60 องค์พอดี ดังนี้จะเห็นว่าเพียงพรรษาแรกเท่านั้นก็ทำให้พระพุทธองค์ทรงเห็นความสำเร็จที่จะเผยแผ่พระธรรมคำสอนต่อไปได้สะดวกขึ้น แต่เนื่องจากยังอยู่ในฤดูฝนจึงจำต้อง อยู่จำพรรษากันณป่าอิสิปตนมฤคทายวันอีกระยะหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ บทต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เริ่มงานเผยแผ่พระศาสนานะคะ เมื่อสิ้นฤดูฝนออกพรรษาแล้วการเดินทางสะดวกขึ้น พระพุทธองค์ก็ทรงเห็นว่าสมควรแล้วนะที่จะออกเผยแผ่พระศาสนาได้แล้ว ครั้นถึงวันแรม1ค่ำเดือนกัตติกมาสคือเดือน 12 ตามจันทรคตินะคะ หรือในราวเดือนพฤศจิกายน ก็ได้ทรงเรียกพระอรหันต์ทั้ง 60 องค์มาประชุม แถลงนโยบายได้ทรงชี้แจงว่า ภิกษุทั้งหลาย เราได้พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ แม้ท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน ท่านทั้งหลายจงเที่ยวไปในชนบท เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนเป็นอันมาก แต่อย่าไปรวมกัน สองรูปโดยทางเดียวกัน จงแสดงธรรมมีคุณเป็นเบื้องต้น ท่ามกลาง ที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะอันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง สัตว์ทั้งหลายที่มีกิเลสบังปัญญา ดุจธุลีในจักษุน้อยเป็นปกติก็มีอยู่ เพราะโทษที่ไม่ได้ฟังธรรม ย่อมเสื่อมจากคุณที่จะพึงได้พึงถึง ผู้รู้ทั่วถึงธรรม จักมีอยู่ แม้เราก็จะไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อจะแสดงธรรม นะคะ และแล้วพระอรหันต์ทั้ง10องค์นี้ก็ได้ถือว่าเป็นผู้ประกาศศาสนารุ่นแรกที่สำคัญ เพราะในเวลานั้นมีเจ้าลัทธิอยู่มาก ต่างก็ยึดพื้นที่ประชาสัมพันธ์ลัทธิของตน ดังนั้นการนำของใหม่เข้าไปเผยแผ่ในหมู่ชนที่นับถือศาสนาอื่นอยู่แล้ว จะต้องเอาชนะใจผู้คนเหล่านั้นให้ได้ จะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคำสอนใหม่มีเหตุผลดีกว่า และแล้วก็ปรากฏว่าพระอรหันต์ทั้ง 60 ก็ได้แยกย้ายกันไป 60 เส้นทาง เราไม่อาจทราบได้ชัดเจนว่าองค์ไหนไปทางทิศใดหรือที่ใด แต่เข้าใจว่าแต่ละองค์น่าจะกลับไปยังภูมิลำเนาที่ตนคุ้นเคยนะคะ อย่างพระอัญญาโกณฑัญญะมีบ้านเกิดที่ตำบลบ้านโทนวัตถุที่อยู่ใกล้เมืองกบิลพัส มีผลงานด้านประกาศศาสนา เป็นที่พอพระหฤทัยของพระศาสดามาก มีเรื่องปรากฏว่าครั้งหนึ่งท้าวสักกะเทวราชได้เสด็จจากดาวดึงส์ลงมาเพื่อฟังธรรมของท่านถึงที่อยู่ แล้วก็มีความเลื่อมใสเป็นอันมากนะคะ ต่อมาท่านก็ได้เดินทางไปโปรดญาติของท่านที่บ้านโทนวัตถุเมืองกบิลพัส ได้เห็นปุณณมานพบุตรของนางมันตานีนะคะ เป็นพรามณีผู้เป็นน้องสาว ก็รู้ว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม ทั้งอุปนิสัยก็เป็นคนเรียบร้อย จึงได้แนะนำสั่งสอนเรื่องพระศาสนาให้เข้าใจ ปุณณมานพมีความเลื่อมใส ประสงค์จะอุปสมบท ครั้นอุปสมบทแล้วไม่นานท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่ไม่เคยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า จนครั้งหนึ่งพระศาสดาเสด็จจากกรุงราชคฤห์ไปประทับณเชตวันวิหารเมืองสาวัตถี พระปุณณะเมื่อได้ทราบข่าวก็ตามไปเฝ้า และเข้าใจว่าจะได้อยู่ช่วยพระศาสดาประกาศศาสนาอยู่เป็นเวลานาน จนเป็นที่เคารพยกย่องของพระสารีบุตรและพระอานนท์ ดังถ้อยคำของพระสารีบุตรได้กล่าวสรรเสริญว่า พระปุณณมันตานีบุตรเป็นเพื่อนพรหมจรรย์ที่ดีของพรหมจารีทั้งหลายนะคะ ด้วยเกียรติคุณของท่านปุณณมันตานีบุตรที่ได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นพระเถระที่มีปัญญาและมีความสามารถในการแสดงธรรม พระศาสดาจึงทรงยกย่องท่านไว้ให้เป็นเอตทัคคะสถาน เป็นยอดของพระสาวกที่เป็นธรรมกถึกทั้งมวลนะคะ ก็เข้าใจว่าพระปุณณมันตานีบุตรจะปรินิพพานก่อนพระศาสดา ด้วยในคราวพระสงฆ์500 รูปประชุมธรรมปฐมสังคายนาไม่ปรากฏชื่อของท่านในที่ประชุมนั้น ก็เป็นอันสรุปว่าพระอัญญาโกณฑัญญะก็เป็นผู้นำพระปุณณมันตานีบุตรให้อุปสมบทในพระศาสนา แล้วก็ได้เป็นกำลังสำคัญของพระศาสดานะคะ เรื่องราวของการเผยแผ่พระศาสนาจะเป็นอย่างไร คงต้องติดตามในตอนต่อไปแล้วนะคะ เพราะวันนี้ได้หมดเวลาลงอีกแล้ว ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ